รายละเอียดการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่ง เป็นโครงการที่เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชน และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้ร้านค้ารายย่อย เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากและฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในองค์รวม การลงทะเบียนสำหรับประชาชนจะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคม 2563 ในเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com เงื่อนไขการลงทะเบียนสำหรับประชาชน ข้อ 1 มีบัตรประจำตัวประชาชนและเป็นบุคคลสัญชาติไทย 2. อายุตั้งแต่ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่ลงทะเบียน 3. ไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 4. จำนวน 10 ล้านคน หรือจนกว่าสิทธิ์จะหมด เงื่อนไขการใช้สิทธิ์ของประชาชน รัฐช่วยจ่าย 50% ผู้ได้รับสิทธิ์จ่ายเอง 50% โดยใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตัง จำกัดสิทธิ์ไม่เกิน 150 บาทต่อวัน โดยยอดรวมการใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่เกิน 3,000 บาทตลอดโครงการ ไม่หักสิทธิ์หากใช้ไม่หมดในแต่ละวัน โดยระบบจะคืนสิทธิ์ที่ไม่ได้ใช้เข้ายอดรวมของผู้ได้รับสิทธิ์ และจะคำนวณสิทธิ์ใหม่ในเวลา 6 นาฬิกาของทุกวัน ใช้สิทธิ์ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมโครงการคนละครึ่งเท่านั้น ใช้ได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และไม่สามารถใช้สิทธิ์คนละครึ่งนอกเวลาดังกล่าวได้ ตัดสิทธิ์หากไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วัน โดยระบบจะทำการตัดสิทธิ์คนละครึ่งของผู้ได้รับสิทธิ์ตลอดโครงการ ลงทะเบียนได้ที่ www.konlakhrueng.com โดยระบบจะเปิดรับลงทะเบียนวันแรกคือวันที่ 16 ตุลาคม 2563 เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป